Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
Gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
รถมือเดียวอีกแล้ว
ครับ ใช่ฮะ
ในเล่มก็มือเดียวนะครับคุณผู้ชมนะครับหลายๆคนถามหากับเจ้า
ครับผม
ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง
ครับ
และมากี่คันก็ปิดการขายไปในระยะเวลาไม่เกินสองชั่วโมง
ใช่ครับ
ทุกครั้ง
ครับผม
วันนี้ห้ามพลาดได้มือเดียวจริงๆ
อ่า
กับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Benz นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้เป็น E สองร้อย Kompressor
ครับผม
ไม่ใช่ E สองร้อย ธรรมดาตัวนี้ก็ยังเป็นแพ็กเกจจาก
อ่า
Elegance เช่นเคย
ครับ
มันสวยหรือไม่สวยหรือมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
ครับ เอาครับคุณผู้ชมฮะผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง คันงามคันนี้นะคุณผู้ชม
ครับผม
ขออนุญาตเริ่มตั้งแต่กระจังหน้าฮะ
ครับผมกระจังหน้านะครับผมโครเมียมก็ถือว่ายังสภาพสวยงามอยู่นะครับ
อ่า
ซี่นี่ไม่มีหักฟันหล่อเลยนะ สภาพสวยงามนะครับ
ครับ
โลโก้คันนี้จะได้เป็นแบบดาวลอยนะครับผมสภาพโลโก้ก็ถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับ
ครับผม
ส่วนเลขทะเบียนคันนี้อ่าคือผมแอบชอบนะเพราะว่ามันจะเป็นทะเบียนที่ตรงปีของเขา
ครับ
ปีนั้นก็จะได้เป็นเลขหมวดนี้ก็คือตรงปีของเขาออกมานะครับผม
ครับผม
แล้วก็นี่คิ้วโครเมียมตรงนี้สภาพสวยงามนะครับ
ครับ
ไฟหน้าตรงนี้เป็นไฟต่ำเอ้ยไฟสูงนะ
อ่า
ก็สภาพสวยงามนะครับ
อ่า
เลนไฟอ่าไฟต่ำเลนสวยงามตาเบเตอร์สวยงาม
ครับ
เห็นเปียกๆอย่างนี้ไม่ต้องแปลกใจ
อ่า นั่นดิทำไมก่อนรีวิวคุณไม่เช็ดรถให้เรียบร้อยฮะ
เมื่อกี้เรา test เล่นไป
ทำไมมันเลอะอย่างนี้คุณยังเอารถมารีวิวเหรอน้ำเนื้อเต็มหน้าไปหมดเลยฮะมันเกิดอะไรขึ้น
อ่ะดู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 เลยดีกว่า
นะ มันเกิดอะไรขึ้นกันฮะ
อ่ะนี่
อ๋อ
โอ้ยเต็มหน้าเลย
เฮ้ย ไอ้ยา
นี่
ที่ฉีดล้างไฟหน้า
ใช่ก็คือแรงมาก
ยังใช้งานได้อยู่
ใช้งานได้อยู่ปกติด้วยนะครับผม
คือต้องบอกว่ารถผมสองหนึ่งหนึ่งเองนะผมใช้เองนะ
ครับ
ใช้ไม่ได้แล้วตรงนี้
<laughs> นี่แรงมากชนิดที่ว่าไปเล่นสงกรานต์ฉีดคนข้างๆได้เลยนะ
อ่าก็คือเทสระบบให้คุณผู้ชมนะฮะได้ดูนะฮะว่าฉีดไฟหน้าล้างไฟหน้าเนี่ยยังใช้งานได้อยู่
ครับผม ใช่ครับผมมาต่อที่แก้มด้านข้างนะครับผมนี่
อ่ะ ครับ
คมสันสวยงามนะครับ
ครับ
ล้อนี้เป็นล้อเดิมของ Mercedes-Benz มาก็ถือว่าสภาพยังสวยงามอยู่นะครับผม
ครับผม
ดอกยางก็ยังถือว่ายังลึกอยู่นะใช้งานได้อีกนานพอพอสมควรเลยครับผม
ครับผมและอย่างที่เราบอกนะคันนี้นะฮะของคุณผู้ชมนะได้แพ็กเกจแบบ
ครับ
Elegance นะฮะคุณผู้ชม
นี่อ่า Elegant นี่ครับผมอยู่ครบนะครับ
ครับผม
ไฟเลี้ยวซ้ายที่มุมกระจกก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะ
ครับ
แก้มข้างตรงนี้คิ้วข้างแนบสนิทนะครับคิ้วโครเมียมนี่สวยงามเลย
ครับผมสีสันตัวถังของเธอนี่ก็สวยงามเช่นกันนะมีตำหนิการใช้งานน้อยมากจริงๆนะคุณผู้ชม
ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็คิ้วตรงนี้ที่จะเป็นสีแบบเอ่อ trim สีแบบชาชาชาเข้มนะครับผมก็เพิ่มความหรูหรานะสวยงามมาจากโรงงานนะครับชิ้นนี้
ครับ ครับผม
แล้วก็ล้อแม็กของ Mercedes-Benz สภาพสวยงามเช่นกันนะครับดอกยางก็ยังถือว่าใช้งานได้อีกนานเช่นกันครับ
ครับผม ครับผม มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนะครับก็เริ่มที่เลนนะสภาพใสๆเช่นกันนะครับอาจจะเปียกปอนนิดหน่อยจากที่เราฉีดน้ำเมื่อกี้นะครับ
ครับ
เลนฝั่งนี้ก็สภาพใสเช่นกันนะครับคิ้วโครเมียมตรงนี้สวยงามอ่ะเมื่อกี้ลืมบอกฝั่งนู้นจะมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าคือข้างละสามทั้งหมดเป็นหกจุดก็อยู่ครบนะครับ
ครับผม
ไฟตัดหมอกข้างล่างนี่สภาพสวยงาม
ครับผม
แก้มข้างฝั่งนี้สวยงามเช่นกันฟังเสียงหน่อยนี่
ครับผม
บางๆเช่นกันครับผม
ครับผม
ล้อแม็กก็ของ Mercedes-Benz สภาพถือว่าสวยงามเช่นกันนะครับดอกยางก็ยังใช้งานได้อีกพอสมควรครับผม
อ่า ครับผมและคันนี้นะคุณผู้ชมนะภาษีนะครับสองกรกฎาคมสองห้าหกห้านะคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลางปีหน้ากันเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็คันนี้นี่เขา service เขา service ที่ศูนย์ Mercedes-Benz นะนี่จนได้สติกเกอร์
ครับ
วี ไอ พี มาเลยนะ
ครับผมตัวถังฝั่งด้านซ้ายนะเราให้ดูชัดๆกันเลยนะว่าสีเธออย่างที่ผมบอกนะสวยจริงๆนะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ครับ
และตัวถังเดิมบางทั้งคันนะตั้งแต่หัวจดท้ายคันนี้เป็นรถเดิมๆไม่ได้จัด fitment อะไรเลยนะเอาไปขับรอๆหรูๆนุ่มๆนิ่มๆกันได้เลยนะคุณผู้ชม
ครับผม ใช่พอไล่มาถึงด้านท้ายแล้วแดดเข้าบอกเลย metallic ขึ้นสวยงามมากครับผมล้อล้อแม็กของ Mercedes นะครับผมก็สภาพสวยงามเช่นกันครับ
มาถึงด้านบ้านท้ายของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมไฟท้ายด้านซ้ายนะครับก็ถือว่าสภาพสวยงามนะครับอาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยจากการใช้งานนะแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะครับโลโก้ อี สองร้อย นี่สภาพเงาสวยงามนะครับ
ครับ
ไฟเบรกดวงที่สามสวยงามไม่มีแตกหักโลโก้ Mercedes-Benz สมบูรณ์นะครับ
ครับผม
Kompressor ครบทุกตัวอักษรสวยงามครับผม
ไฟท้ายด้านขวามือผมนี่ก็สวยงามกริบกริบเช่นกันนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมคิ้วโครเมียมด้านล่างนี่เงาสวยไม่มีบุบนะแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะได้เซ็นเซอร์มาสี่จุดก็อยู่ครบทุกจุดนะครับ
ครับผมต่อมา
และที่สำคัญเมื่อกี้ให้ดูนี่ก่อนเลยนี่คันนี้ได้กุญแจมาสองดอกนะ
อ่า ครับ
จะใช้งานได้นะครับผม นี่อย่างเงี้ย
ห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคุณผู้ชมครับคุณลองดูดิโอ้โหต้องบอกเลยนะเป็นตัว
ครับผม
E นะ
ครับ
ท้ายค่อนข้างห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างใหญ่นะลึกนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เป็นพรมเดิมๆมาจากโรงงานทุกชิ้นส่วนเลยนะคุณผู้ชม
ลึก ใช่ ใช่ครับผมแล้วตัวนี้นี่เอาไว้เกี่ยวตรงนี้ก็ยังอยู่สมบูรณ์นะครับ
ครับผม
ยางอะไหล่ตัวหลุมใส่ของแม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะครับผม
ต้องบอกว่าเป็นท้ายที่สวยมากๆนะฮะและคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็สามเหลี่ยมฉุกเฉินก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ไฟห้องสัมภาระสองข้างติดครบปกติครับผม นี่นี่นี่ข้างซ้ายข้างขวาติดครบปกติครับ มาอีกหนึ่งความเดิมของ Mercedes-Benz คันนี้นะครับผมนี่กระจกหน้าเป็นลงของโรงงาน Benz อยู่นะครับผม มาบานหน้าฝั่งซ้าย ก็ของ Mercedes-Benz อยู่นะครับ หลังซ้ายบานใหญ่ Mercedes-Benz หลังซ้ายบานเล็ก Mercedes-Benz นะครับกระจกหลังนี่ Mercedes-Benz เช่นกันครับผม มา หลังขวาบานเล็ก Mercedes-Benz นี่อยู่นี่นะครับ หลังซ้ายบานใหญ่ บานหน้าฝั่งคนขับ ครบโรงงานทุกบานครับผม
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับ
ครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมก็จะเป็นรหัส เอ็ม สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งพันแปดร้อย
ครับ
ซีซีที่มีระบบ
ครับ
Kompresser เข้ามาช่วยพ่วงอัดอากาศ
ครับผม อ่า
ทำให้อัตราเร่งดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นครับผม
ใช่ฮะ
ก็ดีดูเลยห้องเครื่องแห้งๆนะครับผมเครื่องสภาพสวยงามนะครับ
ครับผม ครับและอย่างที่เราบอกนะว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนจริงๆนะฮะคุณผู้ชมสวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชมรับประกันเลยนะว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะ
ครับ ใช่ครับผมให้พี่ก๊อฟดูนี่นะขาหน้านะของมาตรฐานอุตสาหกรรมไทยนะก็ยังติดครบอยู่เดิมๆนะครับผม ขาหน้าสวยๆเลยครับผม
มาถึงภายในรถยนต์คันหรูคันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับ ครับผมข้างบนนี้นะครับก็เป็นหนังบุนุ่มนะครับสภาพถือว่าสวยงามขาวสะอาดนะครับ
ครับ
ลายไม้นี่สวยกริบเลยไม่มีแตกหักนะครับปุ่มตรงนี้ไม่มีลอกปุ่มเปิดกระจกก็ไม่ลอกนะครับมือเปิดตรงนี้ยังถือว่าสภาพสะอาดสวยอยู่นะครับ
ครับ
แผงประตูด้านล่างบานใหญ่นี่ไม่มีแตกนะครับอันช่องเล็กตรงกระจกก็ไม่มีหักนะครับ
ครับผม
กระจกไฟฟ้านะครับผมลง ขึ้น เลื่อนๆนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ
ครับผมไปทางซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม เอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะฮะก่อนจะดูภายในผมจะให้คุณผู้ชมดูอะไร
ครับ
เอ้าอันคืออะไร
คู่มือประจำรถ E-Class
อ่ะพร้อมนี่นะฮะ
อ่าสองดอกไปเลย
อ่ะตัวทีกุญแจสองดอกนะฮะคู่มือรถก็ยังอยู่
ครับผม
ครบนะฮะคุณผู้ชมมาให้ดูก่อนอ่ะเรามาดูภายในนะคุณผู้ชมนะฮะภายในคันนี้นะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นหนังเดิมๆแท้ๆมันจากโรงงานนะคุณผู้ชม
ครับผม ใช่
สภาพสวยนะฮะคุณผู้ชมลองดูนะฮะเบาะทุกอย่างไม่มีแตกไม่มีขาดได้ไม่มีล้นนะเบาะยังทรงยังดีอยู่ยังแน่นๆอยู่นะฮะต่อมาก็ระบบไฟฟ้า
ครับผม ใช่ครับ อ่ะให้พี่ก๊อฟดูเบาะทรงนี้ไว้นะ ผมจะกด
อืม
Memory กดเลขหนึ่งครับผม อ่ะผมเลื่อนเบาะนะครับ เดินหน้า ถอยหลัง กระดกหน้านะครับขึ้นลง กระดกหลังขึ้นลงพนักพิงขึ้น ลงหัวหมอนนะครับผมลง แล้วก็ขึ้นแล้วผมจะกดที่เลขหนึ่งกลับนะครับเห็นตรงนี้นะกดเลขหนึ่งกลับนี่กลับที่ทรงเดิมของเขาเลยครับ memory ใช้งานได้ปกติครับ
โอเคนะฮะจุดแรกก็ผ่านไปแล้วนะฮะมาต่อไปนะฮะ dashboard หรือคอนโซลหน้านะสังเกตจาก trim ลายไม้ของเธอนั้นช่างสวยงามยิ่งนักนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็คอนโซลเขาเดิมๆนะฮะสวยงาม
ครับ
ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะฮะ control แอร์ทุกอย่างยังเป็นของเดิมและสมบูรณ์นะฮะคุณผู้ชมวิทยุของเดิมครับผมทุกอย่างของเดิมหมดเลยคอนโซลกลางทุกอย่างของเดิมทุกชิ้นนะลายไม้เธอสวยมากๆแล้วก็หัวเกียร์นี่ก็เป็น Elegance นะฮะคุณผู้ชม
ใช่ Elegant นะ ครับผม
ระบบเกียร์อัตโนมัตินะฮะวิทยุกด
วิทยุกด pop up ได้ไหม
pop-up นะฮะคุณผู้ชมนี่
นี่ใช้งานได้ปกติครับเลย
เป็นไงเปิดมาฟับก็มีซีดงซีดีใส่กันได้หกแผ่นนะฮะคุณผู้ชมมา
ครับ
แล้วตรงนี้ตรงกลางนะฮะคุณผู้ชมก็เปิดมาเก็บของได้นะฮะ
ครับผม
ฮะโอ้โหเป็นไงหนึ่งชั้นชั้นหนึ่ง สองชั้นนะฮะกำมะหยี่ทุกไงสวยงามนะครับคุณผู้ชม
นี่ สวยงามมาก ครับผม
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวากันบ้างนะฮะคุณผู้ชม
ครับผมข้างบนนี้นะครับหนังบูนุ่มตรงนี้นะสภาพสวยงามนะครับลายไม้นี่สวยกริบเลยปุ่มตรงนี้ไม่ลอกนะครับมือเปิดโครเมียมสวยงามปุ่มเปิดกระจกก็ไม่ลอกเช่นกันนะครับด้านข้างนี่มีรอยบ้างตามการใช้งานนะแต่บอกเลยว่าไม่น่าเกลียดนะครับแผงข้างนี่ขาวสะอาดนะครับลำโพงบานช่องใหญ่ไม่มีแตกหักนะครับช่องเล็กที่กระจกก็ไม่มีหักเช่นกันครับผม กระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้น นี่ลื่นๆเลยครับ อ่าเดี๋ยวชมปรับไฟฟ้านะด้านข้างนะครับผม ไปทางขวา ทางซ้าย ปรับขึ้น ลงใช้งานได้ปกติทุกทิศทางครับ
ครับผมมาถึงเบาะนะฮะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะคุณลองดูนะฮะสภาพของเขาผมต้องบอกเลยนะ
ครับ
ว่าสวยกันเลยทีเดียวดีกว่านะคุณผู้ชมทุกอย่างนะเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดอย่างที่เราเคยบอกนะได้ทุกอย่างไม่ล่นนะฮะคุณผู้ชมเบาะและเบาะของเขาเนี่ยทรงทุกอย่างเนี่ยยังคงนั่ง perfect และก็ยังดีอยู่นะฮะต่อมาเราก็จะ
ครับ
test ระบบไฟฟ้าให้ดูนะฮะ
อ่ะครับผมพี่ก๊อฟดูเบาะทรงนี้ไว้นะครับผมผมจะกด Memory กดเลขหนึ่ง นะเรามาเลื่อนเบาะไฟฟ้ากันนะครับผมเดินหน้า ถอยหลัง กระดกข้างหน้านะครับขึ้นลงกระดกข้างหลังขึ้น ลง พนักพิงนะครับผมขึ้น ลง หัวหมอนนะครับผมขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็พี่เบนรบกวนบอกพวงมาลัยไฟฟ้าก่อนเลยครับ
โอเคครับพวงมาลัยไฟฟ้านะอันนี้นะฮะจะ control ได้สี่ทิศทางนะคุณผู้ชมลองดูลงนะฮะขึ้นนะครับเห็นไหมครับแล้วก็หดนะครับคุณผู้ชมอ่ะ แล้วก็ยืดนะฮะคุณผู้ชมใช้งานได้ปกตินะฮะพวงมาลัยสวยนะฮะ
ครับผมอ่ะดูนี่นะมันก็จะมีซิงก์กันสามอย่างก็คือเบาะพวงมาลัยแล้วก็กระจกมองข้างนี้นะครับผมกดเลขหนึ่งนะ นะทุกอย่างจะกลับเข้าตำแหน่งเดิมที่เรา memory ไว้ครับผมใช้งานได้สมบูรณ์เลย
เอาละฮะคุณผู้ชมมาถึงด้านไมค์กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมไมค์สวยๆใสๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับวิ่งมาเพียง
ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสอง สองพันสองร้อยสิบสาม กิโลเท่านั้นนะฮะร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะคุณผู้ชมยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
ต่อมาบนหัวผมกันบ้างนะฮะว่ามีอะไรนะฮะคุณผู้ชมอ่ะ ม่านบังแดดเปิดมาก่อนนะฮะ
ครับ
มีสองชั้นนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตรงนี้เป็นกระจกแต่งหน้านะไฟไม่ติดนะฮะคุณผู้ชมไอ้ตรงนี้คุณผู้ชมไปทำเองนะฮะไม่กี่บาทนะแค่หลอดไฟนะผมไม่ได้ทำให้นะชัดเจนนะฮะ
ครับ ครับผมใช่ ครับ
อ่าม่านบังแดดสองชั้นเป็นไงอ่ะเปิดมาได้ปั๊บอ่ะ
อ่ะแกะออกมา ปุ๊บ
บังกล้องพี่ก๊อฟซะงั้น
บังกล้องนี่ช้อนหน่อยไปกอบช้อนหน่อย
อ่ะตรงนี้นี่เห็นไหมสองชั้นนะฮะคุณผู้ชม
นี่ ก็คือเวลาขับต่างจังหวัดเนี่ยบางทีแดดมันเข้าด้านข้างนะ
ด้านหน้าด้านข้างนะฮะ
แบบเข้าข้างเฉียงหน้าเฉียงนี้แล้วก็จะมีกันข้างกันหน้าได้สองบานครับผม
ใช่ครับ ครับผมอ่ะต่อมานะมาฝั่งผมกันบ้างนะฮะก็เช่นกันนะฮะคุณผู้ชมครับผมนี่ก็มีจะมีกระจกนะฮะข้างนี้ไฟติดนะข้างนี้ไฟติดนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เป็นบังแดดสองชั้นเช่นกันนะคุณผู้ชมนี่ยังไงออปชั่นนี่อย่างนี้รถผมยังไม่มีเลยนะฮะ
ครับผม ครับ <laughs>
มาถึงตรงกลางกันบ้างมีอะไรกันบ้างครับเปิดปุ๊บไฟติดนะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ
อ่าด้านขวาไฟอ่านหนังสือนะตรงนี้นะติดนะครับข้างล่างนะครับซ้ายติดนะครับ
อยู่ข้างล่างนะ
ทุกอย่างตรงกลางใช้งานได้นะฮะแล้วก็ control ไฟด้านหลังนะพอผมกดกดปุ๊บปุ๊บก็จะติดตรงนี้นะฮะด้านหลังทุกอย่างใช้งานได้นะครับตรงนี้
ครับผมขอพิกอัพด้านข้างรถต่อเลยครับผม นี่เลขคัสซีรถอยู่นี่นะ ตัวเพจเขานะ ศูนย์หนึ่งเก้าสอง นะครับ อ่าผมเช็คมานี่นะครับ ศูนย์หนึ่งเก้าสอง E สองร้อย Kompressor สีภายนอกภายในนะครับ ปีก็คือ สองพันสอง ปลายปีและจดทะเบียนจริงปี สองพันสาม ก็ตรงนะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวนะ จุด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 นี่เป็น Elegance นะครับผม ตรงตามโรงงานเลยครับ
มาถึงห้องโดยสารแถวสองด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมข้างบนนี้เป็นแบบหนังบูนุ่มนะครับ ก็สภาพสมบูรณ์นะลายไม้ตรงนี้นี่สวยงามเลย มือเปิดโครเมียมตรงนี้สวยงามเช่นกันนะครับที่เคบุรีตรงนี้กดปุ๊บเด้งปั๊บใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวสวิตช์กระจกไม่ลอกนะครับ มือเปิดนี้ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ช่องลำโพงด้านล่างไม่มีแตกหักนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ลง ขึ้นลื่นๆเลยครับผม
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับหนังต้องบอกเลยนะฮะว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะตั้งแต่ข้างบนยันข้างล่างนะแล้วก็ช่องลำโพงตรงนี้ไม่ได้แตกไม่ได้หักเลยนะฮะทีมลายไม้ค่อนข้างต้องบอกเลยว่าสวยกริบจริงๆนะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ครับท่าน
แล้วก็อ่านี่นะฮะ ที่เขียบบุหรี่ครับเปิดปิดใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมฮะต่อมาก็เทสระบบไฟฟ้าครับ
ครับ
ลงอย่างลื่นคุณผู้ชมลองดูดิขึ้นอย่างไวนะฮะแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะฮะห้องโดยสารแถวสองด้านหลังของเขายังมีแอร์มาให้คุณผู้ชมด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
เป่าความเย็นได้ถึงข้างหลังไม่ต้องแย่งข้างหน้ากันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมอ่ะ
ครับผม
มาดูเบาะด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะครับว่าเบาะนะสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมนี่ไม่มีแตกไม่มีขาดเบาะทรงแน่นจึ้งๆมากๆนะคุณผู้ชมนะสวยงามเป็นเบาะเดิมหนังแท้นะคุณผู้ชมทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิงฮะคุณผู้ชมอ่ะนิดนึงฮะผมเอาหัวหมอนขึ้นก่อนผมลืมขึ้นก่อนโทษทีอ่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ <laughs> ครับผม
หัวหมอนเวลามันบังตานะฮะทำยังไงได้บ้างฮะน้องอุ้มครับ
เราก็กดมันเอาลงมันไปสิครับนี่เด้งๆเลยครับ
อ่าแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเวลาเราเอาขึ้นเราต้องใช้มือดึงขึ้นเป็นแบบนี้จากโรงงานอยู่แล้วนะคุณผู้ชมเท่านั้นยังไม่พอฮะมันร้อนข้างหลังทำยังไง
ครับ ก็ม่านขึ้นสิครับผม
เยี่ยมมากฮะน้องอุ้มโอ้โห
อ่าสบายเลยครับ
ขึ้นได้ปกติระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งคันนี่ตรงกลางผมนี่คุณดูนะพอเปิดมาปุ๊บมีอะไรกันบ้างเท้าแขนได้นะคุณผู้ชมพอเปิดขึ้นมาอีกเฮ้ยเจออะไรอ่ะอะไรวะ อี สองร้อย เค อะไรนะจ๊ะเฮ้ย
โอ้โห
คู่มือวิทยุใช่ไหม
ใช่
ไอ้คู่มือนี่
แล้วก็คู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษ
ไอ้ชาของเขามาซ่อนอยู่นี่นี่เอง
ใช่
เดี๋ยวไม่ได้เก๊ะด้วยด้านหน้า
อ่าโอ้โห
ใช่นี่นี่นี่เขาติดไว้ด้วยนะ
คุณดูคุณดู
อี สองร้อย เค คอม นี่
โอ้โหก็ยังอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเปิดเปิดมาก็จะวางแก้วน้ำได้อีกสองใบสมบูรณ์นะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเราก็นั่งกันอยู่ในเจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง คันงามคันนี้และงามจริงๆ
ครับผม
ครับ
ใช่ครับ
ต้องการันตีความงามเธอเลยดูดิ
ใช่
สวย
สวยไหม
งาม
แอร์ก็เย็นนะครับ
เย็นเจี๊ยบ
เพลงก็เพราะนะครับ
ใช่เปิดฟังนิดนึงให้ฟังนิดนึง
อ่า อ่าเปิดดูอ่า
นี่กดที่มือนะพวกที่พลังฟังก์ชันนะ
ใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติครับผม
นะครับภายนงภายในข้างหลังก็สวยงามอย่างที่รีวิวเอาไว้
ครับ
นะครับหัวหมอนนะครับเอามือขึ้นแบบนี้จากโรงงานและสามารถกดพับลงได้เลย
กดนี่
อ่า
ง่ายๆครับผม
เอาม่านลงด้วยครับ
กดก็ตึ๊บนี่
เห็นไหมฮะลื่นๆนะครับช่องแอร์ด้านหลังครับคุณผู้ชมครับไม่มีแตกหักนะครับอ่าสามารถปรับรีแอร์ได้
ง่ายๆครับ ครับ
ซ้ายขวาจัดไปครับรถเริ่มเยอะแล้วตอนเย็น
อ่ะ ตอนนี้อ่ะลงแล้วเดี๋ยวขอคลิกดาวก่อนแล้ว
เอาวี Kompressor เป็นไง
ดึงจังวะ
Kompressor เป็นไงมันจะเร็วเกินไปแล้วนะอ้าวจำคอสะพาน
อู้จำหน่อยอู้
ดูซิช่วงล่างดีหรือเปล่า
อี
เอาสิ
นั่งบนเมฆนะชัด
อ่า
อ่าเมื่อกี้แล้วก็นี่ขอคลิปเกียร์ก่อนนะ นี่สี่เดี๋ยวก่อนสามให้มันดึงนิดนึง
อ่า
อ่านี้เป็นสองดึงแล้วนะสองปื๊ดสาม
ครับ อ่า
สี่ห้าก็จะเป็นตัวดีขึ้นมาก็ใช้งานได้ปกติครับ
ครบเลย
แล้วก็อีกนิดนึง Cruise Control
อ่า
นี่เห็นไหมหน้าจอขึ้นหกห้าผมกระดกขึ้นหกห้าหกหกหกเจ็ดนี่แล้วดูหน้าเท้าขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับ อีกหนึ่ง step กดปุ๊บไฟขึ้นตรงหัวเป็นไฟกดขึ้นเป็นริมเห็นไหมมันก็จะ
อ่า
limit ความเร็วเราไว้แค่เจ็ดสิบเพิ่มได้นะแปดสิบเก้าสิบแล้วแต่ผู้ชมจะตั้งก็ใช้งานได้ปกติครับ
อ่าโอ้โห ออปชั่นครบนะ
ใช่ครับ
ได้รถมือเดียวสภาพสวยแบบนี้
ครับเป็นไง
เนี่ยสวยนะนี่พวงมาลัยสวยกิ๊บเลย
ครบเลยเครื่องเกียร์ช่วงล่าง
เครื่องบอกเลยว่าสมบูรณ์แน่นอนกดไปกี้พุ่งปูดเลย
อ่า
แล้วก็เครื่องและเกียร์สมบูรณ์แน่นอนครับว่าเมื่อกี้ผมเปลี่ยนที่รอบสูงๆเนี่ยเราขับกันรอบต่ำๆก็เปลี่ยนนิ่ม
อ่า
ตัว Tiptronic ก็ห้า speed ใช้งานได้ปกติครับ
อ่า
ส่วนช่วงล่างนี่ก็สมบูรณ์แน่นอนเมื่อกี้จำคอสะพานขนาดนั้นถ้าไม่สมบูรณ์มันเลื้อยโชว์เราแล้ว
อ่า
ก็สมบูรณ์แน่นอนทางคอนกรีตไม่มีกุกกักอะไร แล้วก็ความนิ่มนวลคันนี้จะเป็นแบบ feel นุ่มสไตล์ E-Class เลยครับผม
อ่า
สมบูรณ์แน่นอน
ครบนะครับ ซื้อให้ทันโทรให้ทัน จองให้ทัน ช้าอดห้ามมวยเด็ดขาด มันไม่อยู่รอคุณแน่นอนรถสภาพนี้นะครับ
ต้องบอกว่ารุ่นนี้ขายดีมากเลย
ใช่ และยิ่งเป็นสีบอลก็ขายดี
แต่ละ
แต่สีฟ้าที่เราขายไปก็หายากเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
อันนี้ก็คืออย่างที่บอกแหละมันด้วยสภาพด้วยด้วยมือด้วยเออพี่ก๊อฟอีกอย่างนะ
อ่า
พี่เบนซ์พี่เบนซ์ล้วงตรงหน้าขาพี่หน่อย
นะ
เมื่อกี้ผมลืมให้ดูว่ามันมีกล่องพยาบาลอยู่นะ
อ่า
โอเค
กลางมาดูหน่อย
อ่ะอ๋อ
นี่ไงเห็นไหมลองเปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ย เราใช้เลยไหมล่ะ
ไม่ใช้เราไม่ใช้สิ
เฮ้ย
อ่ะ
<laughs> นี่อยู่ครบ
อยู่ครบ
ดูดิ
เฮ้ยมียันไกลๆเลยนะ
ใช่
คือรถผมไม่มีนะเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ครับผม ชุดปฐมพยาบาลก็อยู่ครบเลย
โอ้โห
เก๊ฝั่งนี้ก็ยังอยู่นะนี่ไม่หักนะเมื่อกี้ผมลืมเปิดให้ชมนี่เห็นไหม
อ่า
อยู่ครบปกตินะ
อ่า
สมบูรณ์มากครับ
ได้รถสวยยังไม่พอ ได้รถไม่น้อยอีกต่างหาก
ครับผม
ได้รถมือเดียวอีกต่างหาก
อ่า
ได้รถที่มีคู่มือและกุญแจพร้อมอีกสองดอก
ครับ
ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้ว
ครับผม
ยิ่งคำว่ารถมือเดียวนี่ผมบอกเลย
ใช่ฮะ
ยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรนะตอนนี้
ครับ
เพราะว่ารถเนี่ยเขาปี สองพันสาม
ใช่
นะครับ ก็ค่อนข้างนานแล้วเปลี่ยนมือกันมาเยอะมาก
อ่า
วันนี้เมกะโมโต
ครับ
จัดให้ฉลองปีใหม่เช่นเคย
อ่า
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห
ต้องซื้อให้ทันผมบอกเลยนะแป๊บเดียวดูกระทู้ดูรีวิวแค่แป๊บเดียว
ครับผม ครับ
ไปแน่นอนและทุกคันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตเอ้ยลืมเว้ย
ปิว ฮะ ยอดจัด
ยอดจัดเออลืม
อ่า ก็คือคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะเริ่มต้นดาวที่
ใช่ครับ
หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น
อ่าหนึ่งแสนเก้าพันบาทก็ถือว่าดาวไม่เยอะครับผม
ครับ ครับผม
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ